สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนเมษายน 2567 กันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคนลัคนาราศีพฤษนะคะหรือว่าราศีพฤษภนั่นเอง คนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะคะดาวตัวตนของเขาคือดาวศุกร์ค่ะดาวศุกร์โคจรนะคะ อยู่ในเรือนกัมมะนะคะจนถึงวันที่2นะคะ2เมษายน ดาวศุกร์ย้ายเข้าไปแค่2วันเองเดือนเมษาเนี่ยนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีมีน เวลา 14:28 น.นะคะ ก็อยู่ในเรือนลาภะ อยู่ในเรือนลาภะ ทีนี้ดาวศุกร์อยู่ในเรือนนี้ได้ตำแหน่งค่ะได้ตำแหน่งมหาอุด เจอดาวอะไรบ้างเจอดาวพุธเป็นดาวคู่มิตร เป็นดาว เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ธาตุธาตุน้ำด้วยนะคะ แล้วเจอดาวราหูนะคะเจอดาวราหู และมีดาวเกตอยู่ด้วยนะคะมีดาวเกตอยู่ด้วย แต่ดาวเกตก็จะมีการย้ายเช่นกันย้ายเข้าสู่ราศีกุมวันที่22นะคะย้ายเข้าสู่ราศีกุมวันที่22คนลัคนาราศีพฤษหรือว่าราศีพฤษภเนี่ย ดาวอังคารเนี่ยนะคะ ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะคะเพราะว่าดาวอังคารอยู่ในเรือนที่10นะคะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและก็วินาศ เจ้าชะตาเนี่ยทำอะไรยังมีคนช่วยเหลือได้ดีนะคะ มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จได้อยู่นะคะในเรื่องการงานเนี่ยนะคะงานติดขัดอะไรมีคนช่วยถึงแม้จะมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่า คือเกิดอะไรขึ้นบางอย่างในเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าตำแหน่งงานเนี่ยนะคะหรือเกิดการโยกย้ายอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าอันนี้อยู่ในเรือนการงานแบบโดยตรงเลย แต่อย่างไรก็ดีมองเห็นว่า บางที งานของคุณอาจกำลังมีปัญหาก็ได้นะคะเพราะว่าดาวอังคารเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะ ด้วยนะคะทีนี้พอเข้ามาอยู่ในเรือนกัมมะเจอดาวเสาร์เนี่ยนะคะเป็นคู่แตกหักกันเนี่ย วินาศเนี่ยความเสียหายก็อาจจะทำให้งานเนี่ยมีการเสียหายได้นะคะและมีโอกาสปรับเปลี่ยนเลยความเสียหายนี่เกิดการปรับเปลี่ยนงานเกิดการปรับปรุงงานนะคะแต่เสียหายแล้วทำให้เกิดผลดีได้นะคะถ้าไม่เกิดการปรับเปลี่ยนไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงมันก็อาจจะเสียหายอยู่ตรงนั้นตลอดนะคะ แต่การเสียหายครั้งนี้ พอมันเสียหายมันจะมีการปรับเปลี่ยน มีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหานั่นเองนะคะแล้วก็จะเกิดผลสำเร็จได้นะคะเกิดผลสำเร็จได้ โดยเฉพาะ คนลัคนาราศีพฤษที่ มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานอย่างมากเนี่ยนะคะก็มีโอกาส ที่จะมีความก้าวหน้าอย่างสูง และถ้ายิ่งปลายเดือนนะคะดาวพฤหัสเนี่ย จะโคจรย้ายเข้ามาทับเจ้าชะตาในวันที่30 เมษายนเนี่ยซึ่งเราจะทำนายในเดือนหน้าเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่เจ้าชะตาเนี่ยจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานได้หลังจากการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะอันนี้ ถือว่าโอเค ถือว่าโอเค งานคุณเนี่ยนะคะบางทีเนี่ย ถ้าไม่ได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอาจจะเกี่ยวพันกับ ทางไกลมากๆเนี่ยนะคะทางไกลเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะมีสายงานเกี่ยวกับด้านนั้นได้ด้วยนะคะมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นส่วนเรื่องการเงินการทองเนี่ยมองเห็นว่าเงินไม่ได้ขาดนะคะเงินไม่ได้ขาดแต่รายจ่ายก็เยอะนะคะรายจ่ายก็เยอะยังเหมือนเดิมอยู่นะคะเพราะดาวกระดุมพระเนี่ยอยู่ในเรือนลาภะ กระดุมพระตกลาภะนะคะ แต่เจอดาวคู่ศัตรูคือดาวราหูแต่มีดาวคู่ธาตุเข้ามาร่วมคือดาวศุกร์เป็นดาวตัวเอง แต่ก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยนะคะเพราะฉะนั้น การเงินเนี่ยมีกระแสกระเพื่อมนะคะมีทั้งรายรับ เข้ามา มีทั้งรายจ่ายเยอะอยู่นะคะเยอะอยู่นะคะไม่ใช่ว่าไม่เยอะ นะคะและการจ่ายเงินเนี่ยนะคะก็อาจจะจ่ายซึ่งมันเกี่ยวพันกับว่าจำเป็นต้องจ่าย เกี่ยวพันกับการลงทุนเราได้ด้วยนะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องการงานของเราอะนะคะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้น อะไรก็ตามนะคะที่คุณจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆเนี่ยคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะคะคิดหน้าคิดหลังให้ดี อาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีเท่าที่ควรนะคะเพราะว่ามันจะมีโอกาสที่จะใช้จ่ายเงินค่อนข้างสูงนะคะค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ถึงแม้เราจะแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆได้แต่เงินที่ลงไปเนี่ย มัน ลงเยอะลงก้อนใหญ่อะไรเงี้ยแล้วมันก็กว่าจะได้กลับมาอะไรเงี้ยนะคะมันก็ต้องใช้เวลานะคะต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากจะรอคอยแบบนั้นก็อย่าเพิ่งเสี่ยงดีกว่านะคะการลงทุน ทีนี้ถ้าเกี่ยวพันกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ ดาวเจ้าเรือนปัตตานีคือดาวอังคารค่ะดาวอังคารอยู่ในเรือนกัมมะนะคะคู่ครองเนี่ยนะคะ ไปอยู่ในเรือนงานนะคะ เรากับคู่ครองเราเนี่ยก็ช่วยกันทำงานนั่นเองนะคะเพราะว่า ก่อนดาวศุกร์ย้ายก็ศุกร์ก็อยู่ร่วมกับดาวอังคารในเรือนกัมมะเช่นกัน เราสองคนเรากับหุ้นส่วนคู่สัญญาก็มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจทำงานให้เกิดออกดอกผลทำงานให้เกิดประสิทธิภาพแต่มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือน การงานเนี่ยคุณต้องระวังความขัดแย้งนะคะกับแฟนคุณกับหุ้นส่วนคุณนะคะเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานได้ด้วยนะคะระวังปัญหา จะทะเลาะกันเรื่องงานนั่นเองนะคะหรืออาจจะมีการแตกหักกันเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้หรืออาจจะมีการแยกกันทำงาน จากทำด้วยกัน คนนี้ไม่ทำแล้วแยกไปทำอีกส่วนหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแบบนี้ก็ได้นะคะหรือไม่ก็หุ้นส่วนของเราก็อาจจะมีการแตกแยกแตกแขนงแยกไปนะคะ ในเกี่ยวกับเรื่องการงานได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้ ถ้า ความรัก ถามว่าดีไหมความรักเนี่ยนะคะจะเป็นในลักษณะที่ว่า ดีระดับหนึ่งนะคะดีระดับหนึ่งเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยได้มหาอุดนะคะ ความรักก็เหมือนโอเคเหมือน มีความรักมีความเกื้อกูลกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะดาวศุกร์เนี่ยนะคะเขา อยู่ร่วมกับดาวพุธคู่ธาตุก็จริงแต่เจอดาวราหูด้วยนะคะมันก็จะมีกระแสปั่นป่วนมีความวุ่นวายมีความลุ่มหลงมีความ เขาเรียกว่า ยังมองอะไรจะว่าชัดเจนแบบ 100% ก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นคนที่ กำลังมองหาใครมองหาคนรักความสัมพันธ์ ใหม่ๆหรือกำลังดูพิจารณาก็ให้ดูดีๆอยู่นะคะเพราะว่าบางทีอาจจะเป็นช่วงที่เรารักเรารุ่มหลงเราก็ไม่ได้มองข้อเสียเขาอะนะคะแต่เป็นช่วงที่ก็มีความ เกื้อกูลกันได้ดีมีความสนิทสนมกันได้ดีมีโอกาสที่ใช้เวลาอะไรร่วมกันได้พอสมควรนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าเยอะมากนะคะเพราะว่า ยังถือว่า ดาวศุกร์เนี่ยนะคะก็คือ อยู่ร่วมด้วยแต่ก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ยังมีความติดขัดได้ด้วยเช่นกันถึงแม้ว่าดาวศุกร์จะเด่นนะคะเป็นดาวแห่งความรักอยู่ในเรือนลาภะเรือนที่ดีแต่ศุกร์ก็พกพาของความเป็นอริไปด้วยแต่ก็เป็นตัวเราด้วยเพราะฉะนั้น ตัวเราเนี่ยแหละนะคะก็อาจจะต้องแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากมีปัญหาเราก็ไม่ต้องเร่งร้อนหรือว่ารีบร้อนในการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องความรักที่เข้ามาใหม่ๆ ได้นะคะก็คือชะลอไปก่อน ก็จะได้ไม่ต้อง แก้ไขปัญหาแล้วว่าไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากอะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยให้ไปโฟกัสในการแก้ไขปัญหาเรื่องงานไป ในการปรับเปลี่ยนงานหรือโยกย้ายตำแหน่งหรือ ทำงาน ในสิ่งที่ บางทีเราก็แตกแขนง แยกออกไปอีกส่วนหนึ่งได้ด้วยนะคะเกี่ยวกับหน้าที่การงานของเรา อันนี้ก็เป็นลักษณะนะคะ ดวงของคนลัคนาราศีพฤษหรือว่าราศีพฤษภนะคะ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะคะมองเห็นว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่สดใสมากขึ้นนะคะ หลังวันที่30นี้ดาวพฤหัสทับลัคน์เนี่ยโอ้ดีเลิศเลยนะคะก็คือถือว่าเป็นดาวพฤหัสที่ให้คุณกับคุณด้วยนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสดวงนี้ก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยก็ถือว่ายังให้คุณอยู่นะคะถ้าไม่ใช่เป็นกาลีจรนะคะอันนี้ก็เป็นคำทำนายโดยรวมสรุปก็คือนะคะ เงินรายได้ดีนะคะรายจ่ายก็ เยอะเหมือนกันนะคะใช้จ่ายด้วยความพอใจนะคะ ใช้จ่ายด้วยความที่เขาเรียกว่าบางทีก็ใช้จ่ายไปเกี่ยวกับเรื่องงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ รายรับรายได้เนี่ยก็ยังเข้ามานะคะยังเข้ามา อยู่เพราะว่ายังอยู่ในเรือนลาภะนะคะแต่การใช้จ่ายเงินเนี่ยยังสูง ส่วนเรื่องการงานเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ได้ยกย้ายได้ปรับโครงสร้างการทำงานนะคะโครงสร้างลักษณะงานของเราได้ด้วยมีโอกาสจะเป็นเช่นนั้น หรือมีโอกาสที่จะแยกออกไปทำ เดี่ยวๆไม่ได้ทำงานร่วมกับใครแล้วหรือแยกจากหุ้นส่วนคู่ครองแฟน หลังจากที่ทำด้วยกันมาอย่างเงี้ย อาจจะแยกแตกแขนงออกไปอย่างนี้ก็ได้มีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนงานในลักษณะนี้ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะก็ถือว่าดีนะคะไม่ใช่ว่าไม่ดี ดีก็เอาอกเอาใจเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีอยู่แต่ว่าความรักใหม่ๆเนี่ยชะลอไปก่อนนะคะชะลอไปก่อนจะดีกว่านะคะอันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์และก็ดวงทั่วไปการงานการเงินของคนลัคนาราศีพฤษนะคะหวังว่าเป็นประโยชน์เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสร้างกุศลบ่อยๆนะคะปล่อยนกปล่อยปลาด้วยนะคะไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนากัน ก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ